แม่จีบอีกแล้ว
แม่ ไม่กลัวอ้วนเหรอแม่
ไม่กลัวอ้วนเหรอ
พวกเนี้ยคอลลาเจนอ่ะมีน้ำตาลเด้อ
น้ำตาลแม่
ไม่มีน้ำตาลค่ะตัวนี้คอลลาเจน
เคยกินนะแล้วมันอ้วนอ่ะ
ว้าย
รังนกแบรนด์แจ่มใสตัวนี้ sugar free ค่ะ
นี่ดูเลย เลิศ
sugar free แล้วมีสารสกัดถึง 14 ชนิด
อือหื
เราใส่มาให้เต็มซองมาแบบรูปแบบซองแบบนี้จะไปไหนไปต่างจังหวัด
อ อุ้ย
วิเลิศอ่ะพกพาง่าย
ปกติเขาใส่มาเป็น
ง่าย
เนาะกระป๋อง
กระป๋องเลยชื้น
ไม่เอา
ไม่ต้องกลัวชื้นเลยแม่รุ่นนี้บอกเลย
ชื้น แล้วกว่าจะชงลำบากยากเย็นนี่
พิเศษ นี่
ฉีกชงดื่มได้เลยแล้วตัวนี้มีคอลลาเจนสูงสุดถึง
คำนวณมาให้แล้วปริมาณ
75,000 มิลลิกรัม
ว้าย
ใส่มาให้
เยอะมาก
กระป๋องนี้นะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ขาย 2,500 ได้เลยเนี่ย
โอ้โห
จริงแม่
แต่พี่ไม่เอากำไรเยอะพี่อยากให้ทุกคนกินแล้วสุขภาพแข็งแรงชื่นใจและได้รีวิวจากพ่อพ่อแม่แม่
แต่เลิศอ่ะ
อ่ะ
ตัวนี้นะ ช่วยในเรื่องของข้อเข่าไขข้อรูมาตอยต่างๆ
นี่โดยตรงเลย
นะคะ นี่นะ ใครที่บอกว่าแก่แล้วคอลลาเจนไม่สร้าง กระดูกข้อต่อกระทบกันโดยตรงดังกรอบดังแก๊บ
ทานเลยคอลลาเจน
ถ้าเป็นอยู่ตอนนี้นะ ต้องรีบทานคอลลาเจนรังนกแบรนด์แจ่มใสแล้วตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกบน
ต้องเติมเลยเนาะ
ฝ้ากระนี่คือกระชาก
ใบหน้า สลายฝ้ากระจุดด่างดำสลายมันไปได้เลย วันนี้หนูจัดราคาพิเศษให้แม่ ๆ เลยนะ
มา
1 เดือน 390 ไป
โอ้โห
โอ้โห
ซื้อ 1กระป๋องแถม1กระป๋องแถมกิงโกะใบแปะก๊วยอีก1ตัวนี้จะช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ
คุ้มมาก
อ่ะ
เอาตัวนี้ไปด้วยหนูแถมให้ 390 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ใครบอกว่าอยากกินแล้ว อยากจะกลับมาเด็กอีกครั้ง
พิมพ์สนใจเลย
พิมพ์สนใจได้เลย
รีบเลยแม่
ส่งฟรีนะ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ